สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันยี่สิบสอง วิดีโอนี้มี สามสี่ ข่าวสนุกๆ มาเล่าสู่กันฟังเพื่อนๆ ข่าวแรกแน่นอนจะต้องพูดถึงคุณ Elon musk กับการถือหุ้น Twitter เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีความหมายยังไง เดี๋ยวจะมาขยายความนะครับ ข่าวที่สองจะพูดถึงพี่ตี๋ CZ ล่าสุดศาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยกฟ้องคดีของพี่ตี๋ CZ กับบริษัท Binance จะมาขยายความตรงนั้นข่าวที่สามจะมาพูดถึงท่านประธานกลตสหรัฐอเมริกานะครับ สั้นๆ คือพยายามจะสร้างฟัด แต่ว่าทำฟัดไม่ขึ้นนะครับ ข่าวที่สี่จะมาพูดถึงบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะ Intel นะเพื่อนๆ เขากำลังจะทำหรือกำลังจะปล่อยตัวคอมพิวเตอร์ชิปเนี่ยที่มาช่วยขุด Bitcoin ได้อย่างมีประสิทธิภาพในไตรมาสที่สามนะครับ นี่เป็นชิปตัวใหม่ จะมาอธิบายตรงนั้นว่ามันเป็นในลักษณะของการเมืองนิดนึงเพื่อนๆก่อนอื่นขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์เข้ามากดติดตามบางคนกดไลค์ยังไม่ได้ดูคลิปเลยก็กดแล้วนะครับขอบคุณจากใจเลยนะเพื่อนๆมาพูดถึงพี่ Elon musk กันก่อนล่าสุดเมื่อวานนี้เราเห็นข่าวแล้วนะครับ Elon musk ถือหุ้น Twitter เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เขาเป็นผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของ Twitter ทันทีที่ข่าวนั้นมันออกมาหุ้น Twitter ขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมตามดูหุ้น Twitter ทั้งหุ้นทั้งคริปโตนะเพื่อนๆทุกวัน Twitter เนี่ยช่วงหลังๆมันเหมือนกับจะตบยุงมาสักพักนะครับแสดงว่าเขาเก็บข่าวนี้ดีพอสมควรเพราะว่าปกติเดิมทีกราฟมันจะต้องมาก่อนก่อนข่าวอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ถือว่าข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่มาพอๆกับกราฟเลยนะเพื่อนๆและการซื้อหุ้นของ Twitter ครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณ Elon musk กำลังจะโดนปรับ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐเพราะอะไรเพื่อนๆเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยการซื้อหุ้นมหาศาลอย่างนี้เนี่ยนะฮะจำนวนมหาศาลแบบนี้เขาจะต้องแจ้งให้กับทางกลตทราบภายในสิบวันแต่ความที่แกเป็น Elon musk และแกไม่ชอบกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยแกแจ้งวันที่ยี่สิบนะครับก็ตามกฎระเบียบเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามล้านสามแสน บาทซึ่งสำหรับคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยนี่คือแล้วไงอ่ะใช่ไหมเพื่อนๆก็แกยังออกมาทวีตอีกนะครับบอกว่าอยากได้ปุ่ม edit ไหมเพราะว่าหลายคนรำคาญเวลาทวีตอะไรบน Twitter แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดอะไรผิดไปเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้เราต้องลบแล้วก็ทวีตใหม่นะครับแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาโหวตนะครับว่าต้องการแล้วก็หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้ว Elon musk จะมาทำอะไรกับ Twitter นะฮะผมเขียนมา สี่ห้า ประเด็นเพื่อนๆแล้วผมก็ดึงข่าวเก่าๆมาให้เพื่อนๆต่อภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเพื่อนสมาชิกถามมาเยอะว่าทำไม Doge มันขึ้นทำไม Elon musk เข้ามาจะมีผลอะไรนะเพื่อนๆประเด็นแรกนะเพื่อนๆ Elon musk มี Cryptocurrency ข่าวที่ผมเคยอ่านไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ ถ้าจำได้นะครับ แกออกมาทวีตบอกว่าผมมี Bitcoin Ethereum และ Dogecoin เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ ลองต่อภาพดูนะครับ ประเด็นที่สอง เมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แกออกมาทวีตแกบอกว่า I might pump but I don't dump หรือพูดง่ายๆว่าแกอาจจะปั๊มราคานะ แต่แกไม่เทขายทิ้ง เพราะว่าประธานกลตสหรัฐอเมริกาคุณ Gary Gensler เนี่ยเคยเหมือนกับออกมาตีมือ ออกมาตีมือแกครั้งหนึ่งอะนะฮะ ประธานกลตบอกว่าเราจะต้องสอดส่องคนที่เป็นคริปโตอินฟลูเอนเซอร์ที่พยายามจะปั๊มแล้วก็ dump เหรียญนะฮะ และแน่นอนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีคุณ Elon Musk อยู่ในเรดาร์ของกลตสหรัฐอเมริกาด้วย ประเด็นที่สามนะเพื่อนๆ Tesla SpaceX ก็มี Bitcoin อยู่ใน Balance Sheet หรือในงบดุลของบริษัท เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ ประเด็นที่สี่ Twitter เนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่เอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนบนตลาดคริปโตที่สุด ทั้งสายขาว สาย dark สายมีม สาย เอ็น เอฟ ที สาย DeFi เนี่ยเพื่อนๆ Twitter เนี่ยคือเป็นทั้งเป็นเหมือนคลองแสนแสบให้กับเราคนที่อยู่ริมคลองอ่ะเพื่อนๆนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะเพื่อนๆ อดีต ซี อี โอ ของ Twitter เนี่ยคุณแจ็คดอร์ซี่นะครับ แกก็เหมือนกับปูทางไว้เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในเรื่อง Bitcoin ในเรื่องของการใส่ฟีเจอร์ Tipping ลงไปใน Twitter เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆลองต่อภาพดูว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันคือส่วนผสมที่จะมาปูทางให้วงการ Cryptocurrency ในอนาคต ถ้าเปรียบเทียบ Twitter เป็นลำโพงใหญ่ๆ แบบลำโพงงานวัดนะเพื่อนๆ คุณ Elon Musk แกถือไมโครโฟนอยู่ เพื่อนๆนึกภาพนะ และและแกก็เป็นคนที่ยังไงอะออกมาเอ่อเหมือนกับรณรงค์ในเรื่องของ free speech เนี่ยนะฮะให้ให้คนเนี่ยมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงมากยิ่งขึ้น แกเบื่อในเรื่องของ Twitter เนี่ยออกมาแบนบัญชีนี้ออกมาลบทวีตนั้นอะไรประมาณนี้หลายคนอยากจะดูว่าแกจะทำยังไงตรงนี้ในฐานะหุ้นส่วนใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทุกอย่างมันก็เป็นดาบสองคมเพื่อนๆ ถ้าใครจำได้วันที่แกออกมาทวีตบอกว่า Tesla จะไม่รับ Bitcoin ในการชำระซื้อรถ Tesla แล้วเนี่ย มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยปวดแสบปวดร้อนไปนะครับในช่วงนั้น เพราะนั้นจับเทรนด์นี้ให้ดีนะครับทั้งในวงการคริปโตเนี่ยมันมีการสามารถทำรายได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะเพื่อนๆ ถ้าคุณตีโจทย์แตกนะครับ และตามทวีตของพี่ Elon musk และตามข่าวดีๆเนี่ยเราจะพอนึกภาพได้ว่าตลาดกำลังจะไปทางไหนนะเพื่อนๆ แต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับวงการ Cryptocurrency นะครับ มาดูข่าวที่สองนะครับ มีคนพูดถึงกันเยอะ ศาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยกฟ้องพี่ตี๋ CZ กับ Binance ในคดีการขาย Cryptocurrency ที่ไม่ได้จดทะเบียนให้กับนักลงทุนในสหรัฐอเมริกานะครับ เหรียญที่เป็นคดีหรือเหรียญที่โดนฟ้องเนี่ยนะครับ มีอยู่ เก้า เหรียญด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น อี โอ เอส นะครับ คิว เอส พี เค เอ็น ซี F ขออภัย ที อาร์ เอ็กซ์ เอฟ ยู เอ็น ไอ ซี เอ็กซ์ โอ เอ็ม จี แอล อี เอ็น ดี และ อี แอล เอฟ นะครับ เอาล่ะ ไอเหรียญเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะเพื่อนๆ สำคัญสรุปง่ายๆก็คือ เมื่อตอนปี สองพันสิบแปด เนี่ย มี เหมือนกับคนเข้ามาซื้อเหรียญ Cryptocurrency แล้วราคามันผันผวน แล้วก็ฟ้อง Binance ฟ้องพี่ตี๋ CZ นะครับ แต่ว่ามาฟ้องอีกทีเนี่ย ตอนปี สองพันยี่สิบ สรุปประเด็นนี้ง่ายๆเลย ศาลท่านลงความเห็นไว้ สอง ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งท่านบอกว่านักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนเป็นปีๆแล้ว แล้วค่อยมาฟ้องตอน สองพันยี่สิบ นะ เพราะนั้น ใช้เวลาทิ้งเวลานานเกินไป ส่วนประเด็นที่สองนี่สำคัญสุดนะครับ ศาลท่านบอกว่า Binance ไม่ใช่ Exchange ที่มีที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าคุณจะใช้คอมพิวเตอร์ในการเทรดบนผืนแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันก็นอกเขตที่กฎหมายจะใช้บังคับได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าพี่ตี๋ CZ แกมองไว้แบบสาม step แล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับ เล่นแกไม่ได้ ไม่มีออฟฟิศอ่ะเพื่อนๆนึกภาพนะครับ เอาละข่าวต่อไปจะมาพูดถึงท่านประธานกลตสหรัฐอเมริกานะครับ คุณ Gary Gensler สั้นๆ มันมีข่าวออกมาบอกว่าทางประธานกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยเหมือนกับให้ คนในทีมของกลตเนี่ยยื่นมือเข้าไป เหมือนกับชวน ซี เอฟ ที ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูในเรื่องของ commodity future trading เนี่ยเพื่อนๆก็คือเหมือนกับพวกสินค้าโภคภัณฑ์ที่เขาดูแลถั่วน้ำตาลข้าวอะไรเนี่ยนะฮะให้เข้ามาเหมือนกับช่วยกันสอดส่องดูแล exchange ที่ขายเหรียญที่เป็นทั้ง security และไม่ใช่ security คือข่าวนี้สรุปสั้นๆก็คือทางคุณ Gary Gensler เนี่ย แกเอาไม่อยู่เพื่อนๆ แกแบบ ดูแล้วคงทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยข่าวนี้ในสหรัฐอเมริกามันเป็นอะไรที่ยั้วเยี้ยเป็นขนมจีนเลยเพื่อนๆ เพราะว่า ใครที่ตามช่องนี้จะจำได้นะครับ ผมเคยพูดบ่อยมากเลยว่า ปัญหาของหน่วยงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือตอนนี้ไม่รู้ว่าใครใครกันแน่ที่ควรจะดูแลในเรื่องของ Cryptocurrency จะตกอยู่กับสินค้าโภคภัณฑ์พวก commodity หรือเปล่า หรือจะตกอยู่กับกลตนะครับ แล้วมันก็ยังมีข้อครหาของผู้นำหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยว่าตรงนี้เหมือนกับ เป็นพื้นที่ดูแลของฉันนะ ตรงนี้เป็นหน่วยงานดูแลของฉันนะ บางหน่วยงานก็บอกไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ มันก็เหมือนกับจะต้องรอ ทาง ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนกับ Executive Order นะครับว่ามันจะออกมามีบทสรุปยังไงให้ชัดเจนว่าหน่วยงานไหนดูแลอะไรนะครับ คือทั้งนี้เนี่ยผมว่าคุณ Gary Gensler นะผมผมเคยเป็น เอฟ ซี แก ตัวยงทุกวันนี้ก็ยังชอบแกอยู่นะเพื่อนๆ คือเข้าใจว่าแกมาดำรงตำแหน่งเนี่ยแกก็ต้องทำงาน แต่ ลักษณะแกเนี่ยผมผมฟังแกตลอดนะครับเหมือนกับแกเป็นคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนโลกนี้ให้ไปในทางที่ดีอ่ะเพื่อนๆไม่ไม่ได้ว่าแกเป็นคนไม่ดีหลังจากที่มาดำรงตำแหน่งนะฮะแต่ว่า เหมือนกับ ยังไงอ่ะเหมือนกับแกถูกเชิญมาดำรงตำแหน่งและแกก็รู้สึกเป็นเกียรติก็เลยมานั่งแต่จริงๆแล้วแกทำอะไรได้หลายอย่างเลยเพื่อนๆที่จะมาเปลี่ยนวงการ Cryptocurrency ตอนที่แกเป็นศาสตราจารย์หรือเป็นอาจารย์ professor ที่ เอ็ม ไอ ที ที่แกเข้าไปเลคเชอร์เนี่ยนะฮะก็มีคนคาดหวังว่าถ้าวันหนึ่งแกมานั่งกลตเนี่ยวงการจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่า เหมือนกับ แกเอาไม่อยู่อ่ะเพื่อนๆพูดกันง่ายๆนะฮะแล้วผมเชื่อว่าพอแกเกษียณอายุงานไปเนี่ยแกก็คงไม่กลับบ้านไปเลี้ยงหลานหรอกแกก็ต้องไปนั่งเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทคริปโตผมเดานะว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยกลตสหรัฐอเมริกาตั้งแต่คนไหนคนไหนจนคนล่าสุดคุณเจเคลตันก็ไปนั่งอยู่บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Crypto Custody Service นะฮะเพราะฉะนั้นคือ ผมว่าแกแบบ ตอนนี้คือเอาไม่อยู่จริงๆอ่ะเพื่อนๆนะครับก็ข่าวนี้เป็นข่าวที่มีคนพูดถึงเยอะในสหรัฐอเมริกานะครับ ข่าวต่อไปเพื่อนๆ Intel นะครับเขาเตรียมเปิดตัว Bitcoin Mining Chip ในไตรมาสสาม รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า Intel Blockscale เอ เอส ไอ ซี ซึ่งวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาเปรียบเทียบสเปคแล้วก็จะมาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันดีกว่าตัวตัวอื่นยังไงนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนึกภาพนะครับ Intel เนี่ยเป็นบริษัท Semiconductor เขาทำในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริการู้สึก แคลิฟอร์เนียนะฮะถ้าจำไม่ผิดซานตาคลาราหรือซานตาบาบาร่าเนี่ยเพื่อนๆ ตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า ถ้าเพื่อนๆตามข่าวในเรื่องของประเทศจีนในเรื่องของสหรัฐอเมริกาในเรื่องของการแบน ในเรื่องของ hash rate ที่ตอนหลังเนี่ย สายขุดในเมืองจีนก็หนีมาอยู่สหรัฐอเมริกาหนีมาเท็กซัสบ้างหนีมาฝั่งแคลิฟอร์เนียบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันเห็นได้ชัดนะเพื่อนๆว่าข่าวนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นข่าวที่เป็นข่าวการเมืองนะ เพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนๆนึกภาพนะรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดเปล่าเปล่าเปล่าทุกครั้งที่มีการประชุมว่า ในเรื่องของ Bitcoin การขุด Bitcoin เนี่ยมัน เป็นโทษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังคุณเจเน็ตเยลลิงตอนหลังก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะครับหรือคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะครับนักการเมืองสหรัฐอเมริกาตัวตั้งตัวตีที่จะมาสกัดดาวรุ่งวงการ Cryptocurrency ของเราเนี่ยก็ออกมาพูดประจำนะฮะว่ามันไม่ดีมันมีส่งผลส่งผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมแต่ในขณะเดียวกันมันเหมือนกับเป็นสงคราม hash rate ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย คือเหมือนกับเขาไม่ยอมให้ ประเทศอื่นมี hash rate สูงกว่าเขานะเพื่อนๆถ้าถ้าถ้าเรามองอีกแง่มุมหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ย Intel เป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ยักษ์ใหญ่แล้วกำลังจะแบบนะขายชิปที่มาช่วยขุด Bitcoin เนี่ยเพื่อนๆนึกภาพในขณะเดียวกัน รัฐบาลพยายามมาแบนไม่ให้คนขุด Bitcoin หรือมาเพิ่มบทลงโทษไม่ให้คนขุด Bitcoin เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ย้อนแย้งกันพอสมควรเลยเพื่อนๆผมว่า ในหลายๆประเทศเนี่ยถึงแม้ว่ารัฐบาลจะแบนจะห้ามเนี่ยก็ไม่อยากให้ประชาชนของเขาหรือไม่อยากให้ให้บ้านเมืองเขาเนี่ยมี hash rate ต่ำกว่าที่อื่นนะเพื่อนๆผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับตรงนี้มันเหมือนกับเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่อง เป็นหมากที่เขาเดินระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาอะไรเพื่อนๆเหมือนกับคลื่นใต้น้ำที่กำลังแบบต่อสู้กันอยู่นะเพื่อนๆคิดยังไงกับตรงนี้นะครับตรงนี้ผม ไม่อยากจะฟันธงด้วยบทวิเคราะห์ที่ผมมีนะแต่ว่า หลายๆคอมเมนต์ในช่องนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกมีความรู้แล้วก็มองตีโจทย์แตกในเรื่องของ geopolitics ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม